เฮ้ยเพื่อน มองทางนี้
โอ้ ผมนี่ค่อนข้างว้าวเลยนะครับกับการพากย์แบบนี้ ต้องบอกเลยว่าทำเอาผมอยากจะพากย์ด้วยเลยอันว่าผมลองพากย์สักหน่อยดีไหม เฮ้ยพวก มองทางนี้ ผมสู้ไม่ได้เลยฮะ
เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วแต่เราไม่ได้มาปลูกสวนหรืออย่างอื่นแต่อย่างใดครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมปลาหมึกครับหรือคือ Squid Game นั่นเอง เสียงเพลงดังไปไหมฮะ โอเคมา ลดเสียงให้ละ เอาเป็นว่าผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับคือผมมาแบบโล่งๆเลยคือแบบทุกคนเห็นชนะกับเหรียญศูนย์ไหมครับคือ นี่คือการเล่นเกมนี้ครั้งแรกของผมเลย มาอันนี้คือวิ่งเนาะ ตรงนี้คือ อ๋ออันนี้คือพร้อมเล่นใช่ไหม อุ้ยผมคือผู้เล่นหมายเลข416ครับ มาเกมเรากำลังจะเริ่มในไม่ช้าแล้ว416นี่เป็นเลขที่ไม่รู้สิ ก็โอเคอยู่แหละ อันนี้คือหน้าโหลดใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับเกมข้างในใช่ไหมฮะ อุ้ยคุณสามารถเล่น Frontman ได้ด้วยแบบนี้ น่าจะเสียบักแน่เลยผมไม่มีบักเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวดูสิ โอ้โห Frontman 129ถ้าเล่น Frontman เราจะได้อะไรไหมครับ อันนี้ผมขอหาตังค์ก่อนแล้วกันมา อยู่ต้อนรับสู่ Squid Game Game โอ้ยลิ้น คุณจะได้มีส่วนร่วมในอ่านไม่ทันอีกแล้ว ผลิตแก้วที่เลือกคืออะไรครับเนี่ย พวกเขาสามารถบอกได้ว่าตัวไหนจริงหรือปลอม กำลังเริ่มโหมดเกม อุ้ย เกมอะไรบ้างครับเนี่ย อันนี้คือเกมที่เราจะเล่นใช่ไหม อ้าว สุ่มยังไงให้ได้เหมือนเดิม สุดท้ายเนี่ยเหมือน Among Us เลย <laughs> เหมือนน้องชุดอวกาศเลย ไปไหนครับไปไหนกันไปที่ประตูโอเคไปตามไปครับ นี่คือถ่ายรูปเหรออ้าวเดี๋ยว ถ่ายเร็วกัน ไม่มีแบบโพสแอคอาร์ตท่าอะไรเลยเหรอ My God ไปครับ ประตูนี้ใช่ไหม อุ้ยนี่มันน่ะ โกโกวานี่นา เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราไม่ออกไป
Green light.
นั่นสิทำไมเราไม่ออกไป
Red light.
นี่เป็นงาน reflex วัยรุ่นน่ะ อุ้ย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 
Green light.
เดี๋ยวนะ
Red light.
นี่คือมันเต้นได้ด้วยเหรอ อ้าวตายเรียบร้อย
Green light.
คือถ้าผมเล่นเป็น
Red light.
ชิบหายแล้วลืมชื่อ
Green light.
อุ้ย ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว
Red light.
มีคนสไลด์ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เสื้อชมพูนี่คือพี่แกเจนจิกบริบริ
Red light.
ยิ้มพลาดเลยอ้าวตาย เวียน
Green light.
ไปวิ่งครับ
Red light.
เดี๋ยวนะมันเต้นได้ด้วยเหรอ <laughs> ยังชอบท่าเต้นพี่ข้างหน้าเลย
Green light.
ทันไหมเอ่ยโอเคทันครับ เย้ อุ้ยได้มา100 เหรียญเลยนะ ถ้า 1,000 เหรียญเราเป็น front man ได้เนี่ย เฮ้ยมาละ พี่ชายมาละ เหลือใครบ้างโอ้ยยังเหลืออยู่เหรอ แล้วเขาวิ่งเล่นอะไรตรงนั้นครับเนี่ย เฮ้ย วิ่งมาแบบนี้ได้เหรอ อุ้ย ย้ายแมป <laughs> เกลียดท่าเต้นเนี่ย คือทำไมทุกคนต้อง เต้นได้ใช่ไหมอุ้ย10ผู้เล่นถูกกำจัด รางวัลเงินสดทั้งหมดเพิ่มขึ้น120 120เอาละ เดี๋ยวนะทำไมมันดูถูกๆแปลกๆอุ้ยนี่ไงมีภาพอุ้ยนี่เราอยู่ตรงนี้เลยครับแหมผู้เล่นหมายเลข เดี๋ยวนะ ผมลืมดู อ้าวไปแล้วเหรอโอ้โห ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ อ้าว ชิบหายละปิดไฟ เอามา ดีครับพี่มาผมพร้อมบวกนะครับ ขึ้นมาเลยเอ้ยเอ้ย แอบก่อนเลยแล้วกันนะ ไอ้พวกหิวเงินนะ พวกหิวเงินทั้งหลายจงไปฆ่ากันเองซะ โอ้วิ่งพลาดเลย มีใครต่อยกันบ้างไหมเนี่ยอุ้ยข้างบนข้างบนข้างบนต่อยกันข้างบนต่อยกัน มาตรงนี้มันจะเป็นมิตรครับ อุ้ย มีคนเลือดแดงใกล้ตาย มีคนเลือดแดงใกล้ตาย เฮ้ย แกโดดลงไปแล้วแกโดดลงไปแล้ว แกโดดลงไปแล้วผมหิวเงินครับ พวกแกต้องลดลงไปบ้างอะ หิวเงินอะ หิวตังค์หิวตังค์อย่างถึงที่สุดอะ มาดิเอาดิเอาดิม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 าดิครับมาดิครับ ผมอยากได้ตังค์ ไม่มีคนตายเหรออุ้ย4 คน หิวตังค์ครับ <laughs> ทำไมจำนวนเงินมันนะ ร่อยหรอขนาดนี้นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่ตรงนี้เลย ยังไง เดี๋ยว ทำไม เดี๋ยว นี่ ทำไมมุมนี้มันขี้แอคจังวะตัวละครเรา โคตรแอคอะดูดินี่ ยืนแอค <laughs> ไปแล้วไปแล้วคนอื่นไปหมดแล้ว ตัวเองมัวแต่ยืนแอคกับรูปอยู่ ไหนดูสิ ไปไหนต่อครับ ไปทางไหนอะ เพื่อนไปไหนกันหมดแล้ว ทางนี้ใช่ไหม โอเคประตูนี้โอ้เกมนี้ เอาเรื่องนะเนี่ย มันจะเหมือนในหนังเลยใช่ปะในซีรีส์อะ โอ้ชิบหายละ ผมต้องเลือกทีมใช่ไหมเนี่ย มา เออมา ผมอยู่นี่แล้วกันอยู่นี่นะ เรามีใครบ้างเนี่ย ใครเกมไหนบ้างครับ โอ้ยชิบหายละ เราได้เกมอะไรครับเนี่ย อ้าวพี่ชายเขาวิ่งไปไหนวะนะ อุ้ย เราเป็นคนสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย ผมขอเวลาหน่อยนะครับ <laughs> ผมขอเวลาให้ผมเล่นหน่อยนะคือผมเล่นไม่เป็นนะครับเกมนี้ มาคนแรกตักจีใช่ไหมโป้ง ชิวคนแรกอะ คนแรกชิวเกิน มา คนสอง โยน หยุดไป ชึบ <laughs> อันนั้นคือโยนหรือบังครับ อุ้ยอย่างแม่น มา ต่อคนที่สาม ตื่นเต้นว่ะ <laughs> ทุกคนนะผมจะผ่านได้ไหมอุ้ยอันนี้เหมือนเป็นมาเก็บนะครับ แต่ในนี้ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะ แต่ในซีรีส์นี่คือมาเก็บนะครับ เอ้ยอุ้ยเดี๋ยว ผมเพิ่งเห็นตัวละครผม ไอ้หมอนี่มันยืนแอคอีกแล้ว มันยืนแบบเอียงคอขี้แอคนี่เป็นไงพ่อหนุ่มหล่อเท่3 นาที อ่ะ เอาเพื่อน ชิบหายละ เหลือเวลาให้ผมเล่นบ้างนะครับ อ้าว เอาแล้วไง เอาแล้วไง เยอะ120ฮะ พี่แกเล่นเป็นใช่ไหมครับ บอกผมหน่อยไหมพี่แกเล่นเป็น โอ้โห ชิบหายแล้ว คือผมจะได้เล่นไหมเนี่ย นี่เกม3ก็ไม่ผ่านแล้ว โอ้ คือใส่เสื้อม่วงมาทั้งทีผมนึกว่าจะพี่แกจะเจนจัดเอ้ยได้แล้วหนึ่ง มา ยังไงสิยังไงสิโค้ชสั่งแล้ว โค้ชสั่งแล้วครับ โค้ชสั่งแล้ว โอ้โห1 นาที โอ้โห สวยครับ3 เม็ด เดี๋ยวเข้านาทีกว่าละ โอ้โหเผื่อเวลาให้ผมบ้างสวย อีกสองอีกสอง ชิบหายแล้วโคตรกดดันเลยนะแบบเนี้ยเวลานิดเดียวอ่ะ โอ้โห ชิบ <laughs> นาทีกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างตกที่ผมแล้วสินะ ไปเลยลูกพี่หมุน หมุนนี่น่าจะง่ายๆใช่ไหม โอ้โหเวลา อุ้ย นี่คือทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ผมคือไม่รู้อะไรเลยนะ ปล่อยไป สวย ผ่านไหม1 นาที มาเล่นยังไงครับ สอนผมหน่อย start อ่าฮะ โอ้ยโอ้ย เล่นยังไงอะ อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ มา เข้าไปสิ อ๋อกดค้าง ชืบอ๋อเข้าใจละเข้าใจละมาเล่นเป็นเล่นเป็น เล่นเป็นเล่นเป็นเล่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 นเป็นเล่นเป็นเล่นเป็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 นผมเป็นผมมาผมเซียนผมเซียนผมสุดยอด ผ่านอะ <laughs> โค้ดพิมพ์ละเมื่อกี้เห็นผมพลาดไป2 รอบติดโค้ดพิมพ์เลย ใจหายแวบบอกเลยโค้ด <laughs> โค้ดมีใจหายแวบเมื่อกี้ผมก็ใจหายแวบครับ30 วิ เวลาช่างบีบหัวใจเหลือเกิน ตื่นเต้นไปหมดสั่นไปหมดเลย <laughs> อุ้ย โอ้โหเวลาแบบกระชั้นชิดมาก เกือบไปเมื่อกี้ <laughs> โอ้ สุดยอดจริงๆบีบหัวใจจัด คนมันเล่นไม่เป็นน่ะก็นึกว่าให้กดใช่ไหม ที่แท้กดค้างแล้วก็ลิงเลี้ยงนี่เองเข้าใจละ อุ้ยรางวัลเพิ่มมาอีก120เป็น200แล้วครับ มา มีคนอยู่ข้างๆเรายังเหลืออยู่เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมเล่นต่อมาผมไปต่ออยู่แล้ว ผมไม่พักผมไม่หยุด ชืบ ผมต้องการเงินรางวัลที่มากกว่านี้ครับ ปีนบันไดไปที่เกมโหมดถัดไป แล้วใครเขา <laughs> วิ่งชนกำแพง เมื่อกี้ผมนึกว่าจะไม่ผ่านแล้วนะเนี่ย หวาดเสียวจัด มาเลย ผมเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ไฟแรงครับ ไปทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้ ไหนประตูนี้เหรอโอเค เกมนี้โอ้ ชิบหายละเราจะได้เป็นสีอะไรครับ มา สีที่ออกคือ สีอะไรครับ สีฟ้า โอ้ เราได้เป็นสีฟ้าเลยเนี่ย กฎของเกมนี้ง่าย ทีมสีฟ้าค้นหาทางออกหรือซ่อนจนกว่าเวลาจะหมดลง ทีมสีแดงกำจัดผู้เล่นทุกคนก่อนเวลาจะหมดชิบหายละ สีฟ้าซะด้วย อุ้ยสามเหลี่ยม เปลี่ยนทีมได้เหรอ เปลี่ยนทีมได้เหรอครับ เอาละเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมผมไปนั่งสวดมนต์อะไรตรงนั้น มา นำเลยครับ เกมนี้คือเราต้องมีชีวิตรอดใช่ปะ การมีชีวิตรอดของเราคือ ยังไงดีเราต้องก่อกลุ่มกันไหมเวลาเยอะไหมอ่ะ ต้องหาทางออกใช่ปะ มา ผมหาทางออกผมหาทางออกอันนี้สี่เหลี่ยม นี่สี่เหลี่ยม นี่สามเหลี่ยมตู้สามเหลี่ยมตรงนี้ ทางนี้ไปไหนครับ ทางนี้ไปข้างล่าง นี่สามเหลี่ยม ชิปล็อก มันเป็นห้อง เอ้ยผม ชิบหายละ โอ้โห3 นาที ไปครับวิ่งสวนจังหวะนี้ ยังไงสามเหลี่ยมว่างๆไหม ว่าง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 โอ้ยชิบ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 วิ่ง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  ห้ามอยู่นิ่งห้ามอยู่นิ่ง2 นาที2 นาที 2 นาทีครับ2 นาทีจุกจุกจุกพี่ชายจุก <laughs> จุกจุก I'm the juke master I'm the juke master จุกจุกหัวมุม หลบหัวมุม พี่ชายโอ้โหเต็มหลังเลย วิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งจนทางที่เราจะรอด อุ้ยทางนี้มีทางทางนี้มีทาง <laughs> สวนวิ่งสวนสวนหมดไปสวนลูกไข่มาจังหวะนี้ตันไหมไม่ตันสวยครับสวยครับไม่ตันแบบนี้ ผมเฉิดฉายบอกเลยผมแอบ ผมซ่อนผมเนียน อุ้ยแถวนี้ไม่มีคน สวยครับ ยังไงยังไงแถวนี้ไม่มีคนเลยจริง รอด ฮึบฮึบฮึบเอ้ยผมสู้กลับได้นะแต่ว่าหมัดกับมีดอะไรมัน <laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะหมัดกับมีดอะ จะไปสู้มีดได้ไงครับ เฮ้ย เรารอดครับถ้าจะเป็นแบบนี้อยู่นะผมรอดนะผมมีเลือดอยู่ผมน่าจะโดนแทงได้อีกประมาณ กี่ครั้งไปเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับแต่คือผมจุกเก่งมากผมบอกเลย ชืบชืบ <laughs> มีใครมาไหม ไม่มีนะ ไม่มีคือดี ผมต้องหาทางออกหรือว่าแอบจนหมดเวลานะครับ 3 นาทีเท่านั้น บอกเลย แล้วเสียงกระแทงกันอะไรอยู่แถวนี้ครับเนี่ย ผมก็หาทางออกปะ อีก 30 วิอ่ะ ขออนุญาตครับ วิ่งหาทางออกด้วยแล้วกัน เผื่อเราจะได้อะไรเพิ่ม นี่คือประตู นี่สามเหลี่ยม โอ้โห นี่วงกลมอีกละ ใครเขาแทงกันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย นี่ก็มีแต่วงกลมครับ ไม่มีประตูไหนออกได้เลย นี่ก็วงกลม เอ้ย ลูกพี่วงกลมนี่คือไม่เปิดประตูหน่อยนะครับ เฮ้ย เย้ เรียบร้อย ผ่านแบบชิวๆอะ มา ผมรอดครับ ห้าผู้เล่นถูกกำจัด ลุ้นระทึกจัดเมื่อกี้ พี่ชายเขาถือมีดไล่ตาม เพิ่มเป็น60 โอ้ เป็น350แล้วนะครับ ไหนเหลือใครบ้าง อุ้ย มีคนโดนคัดออกไปเยอะเลย อ้าว เราคนนี้เหรอเนี่ย นึกว่าคนนู้นตั้งนาน เราคนนี้ครับ เราคนนี้ หน้าตาเป็นไง นี่เป็นไง เงยหน้าแอคสักนิด เอาไปทำปก <laughs> เอ้ย รอด้วย ไม่รอกันเลย อุ้ย การเล่นเกมครั้งแรกเราก็จะได้เงินแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย รอผมด้วยครับ ไม่มีใครรอเลยเว้ย ชืบชืบชืบ เขาไปทางไหนอะ นี่ปะ ไปตามลูกศรตามพื้นใช่ไหม ตรงนี้เนาะ โอเค ถูกต้อง อุ้ย ด่านแบบไหนครับเนี่ย ข้ามไปฝั่งตรงข้าม โดยไม่ต้องถูกจับโดยเชือก โฮลี่ ไอ้ด่านนี้นี่หว่า อ๋อ ขออนุญาตสักครู่ครับ จบเลยครับทุกคน มันจบลงแล้วครับ คือเกมเมื่อกี้ผมยังไม่เล่นเลยครับ แต่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าใครโทรมาเมื่อกี้ ไม่รับก็ไม่ได้ด้วยนะ <laughs> โอ้โห แล้วคือพอกลับมาอีกทีคือแบบ หลุดออกมาแล้วครับ โอ้ เสียดาย โอเค สำหรับคลิปนี้วันนี้ผมก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้า See you ครับผม เดี๋ยวผมอาจจะมาแก้มือคลิปหน้าก็ได้นะ